มาจากไหนพ่อมาจากไหนว่าแม่นนี่ครับนี่
คน
มาจากนิคมคำสร้อยครับ
โอ้มุกดาหารบ่พ่อ
โอ้ มุกดาหาร
ครับมุกดาหาร
อืมเป็นสูตรคำนวณบอกพ่อ
สูตรคำนวณครับ แต่ว่าเลขตลอดชีพเลขประจำปีครับ
เลข
โอ
เลขต้ลอดชีพคือถูกถูกตลอดชีพใช่ไหมครับพ่อ
ถูกตลอดชีพบนล่างบนล่างเอาไปลาวก็ได้
กี่งวดแล้วพ่อเนี่ย
อะไรครับ
ถูกมากี่งวดแล้วพ่อ
โอ้ย ตลอดทุกงวด
ป๊า
<laughs> โอ้ย
ย้อนหลังดูก็ได้
ด
โอ้ย
มาสะอ่อนแท้พ่อ
เลขเลขสูตรนี้นะย้อนหลังดูก็ได้ว่าสิบงวดนี้มันเข้าไหม มันเข้าทุกงวดครับ
โอ
ป๊าดมันเข้าทุกงวดคือแม่นแท้พ่อ
้
เป็นสูตรบ่พ่อ
ครับ ครับ
ป๊า
สูตรแต่ว่า
ดติโตลูกมาอยากได้นำแท้
สูตรนี้ อย่างผมนี่ต้นฉบับแล้ว
โอ
หายากแล้วถ้า
้ โซ
ถ้าหมดผมแล้วก็ไม่มีเลย ผมไม่ได้ค่อยให้คนครับ
ป๊าด บ่
ครับ ผมอยากปันให้โอปอว่าโอปอนี่คือสิเป็นคนใจดีครับ
โอ
จ้าโอ้
ครับผมขอบคุณครับพ่อ
โอปอก็ ส่งให้ เอฟ ซี โลดแล้ว
ครับ
จ้ายุยุ
แต่ว่าโทรศัพท์ผมก็บ่ชำนาญปานใดครับ แต่ว่ามาคุยกันต่อหน้านี่ให้โลดนะก็มันนี่
โอ้
บ่บ่เก่งทางโทรศัพท์
ว้ายมันบ่แน่เด้ได้ไปทางพุ่นเด้
เอาขอขอขออนุญาตถามคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับผมเนี่ย
อายุหกสิบเจ็ดปีครับ
โอ
โอ้้
สูตรนี้ทำมานานแล้วเหรอครับพ่อ
โอ้ย ตั้งแต่เป็นหนุ่มครับ
ป๊าดจักปีล่ะค่ะ
คนคนที่ให้ก็เสียไปหมดแล้วครับ
ป๊าด
โอ้ อันนี้อันนี้รุ่นพ่อรุ่นสุดท้ายเลยใช่ไหมนี่
ครับ สุดท้ายผมคนเดียวนี่แหละครับ
โอ้ติโต
ขนาดบ้านติดกันยังไม่รู้ว่าผมมีเลขเด็ดเนี่ย
<laughs> ป๊าดแสดงว่าดวงดีแฮงเด้นี่ทาง
โอ้
โอ้ยดวงดีถือว่าดวงดีครับ
ช่อง ป๊าด
ถ้าถ้าได้แล้วนี่เอาจดไว้แล้วไปเคลือบไว้เลย โซ่ลูกโซ่หลาน
เอ้า
ป๊าดสู่ตลอดชีพออก
มันถูกทั้งปีเหรอพ่อ
ครับ อะไรครับ
ตัวตัวนี้มันถูกทั้งปีเลยเหรอครับทุกงวดเลยเหรอครับ
ถูกทั้งปี ถูกทั้งปี ถูกทุกงวด ไม่มีผิด
โอ้ติโต
ผมเคย
โอ้
ก็ยังว่าตลอดชีพเนาะ
ผมเคยฟังที่คนอื่นพูดโอ้ยไม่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 เท่าไหร่หรอกของผมนี่ถูกตลอดชีพครับ
สุ ป๊าดคันแม่น เอฟ ซี อยากได้สูตรนี่ก็ไปเอาฮอดบ้านเลยจั่งสิให้เนาะ
หัวแป้วหอดบ้านผมให้โลด
โอ้
เพราะว่าถ้า
อ้าวบาดนี่พี่น้อง
ถ้าบ่มีผมแล้วก็สิอาจจะบ่มีไผสืบต่อไปครับ
โอ้พ่อก็เลยอยากแบ่ง
จ้า
ผม
ปันใช่ไหมครับพ่อ
ครับผมอยากแบ่งปัน
โอ้
ถูกตลอดชีพ
มีโอกาสมาไหมครับ
มีครับพ่อ
โอ้มีมีค่ะลางเทื่อก็กลับบ้านลางเทื่อก็ไปธุระก็ผ่านอยู่จ้า
ครับแต่ว่าบ่แม่นว่าสิเอามื้อนี้มื้ออื่นนะแล้วแต่โอปอสะดวกครับ
จ้า จ้าจ้า
ตลอดชีพทุกงวดครับ
โอ้อยากได้แบบนี้ล่ะ
แต่ว่าเลขนี้จับคู่ให้เลย
เออ
ว่ามีอยู่สามสิบคู่
สามสิบคู่
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
สาม สามสิบคู่นี่พ่อมันมันถูกทุกงวดเลยเหรอครับพ่อต้องกลับด้วยไหม
ถูกทุกงวดเข้าทุกงวด
อื
บนหรือล่างครับพ่อ
ม
อะไรครับ
บนหรือล่างครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
มันสองตัวหรือสามตัวพ่อ
สองตัวครับ
โอ้สองตัว
อื ม
ครับ
บ่มีในนี้อย่าซื้อ
ต้องกลับด้วยไหมพ่อ
แต่ว่า อะไรครับ
ต้องกลับด้วยไหมครับ
กลับครับ
อืม
ค่ะ ก็สิมีชุดเน้นนำบ่พ่อ
บ่มีมันเรียกแบบว่าอยู่นี่มันมันออกตลอดสีมันหมุนไปหมุนมาอยู่
ภายในสามสิบตัวนี้
อื ม
ครับ
แต่ว่าพ่อจับคู่ให้เลยใช่ไหมครับพ่อ
เพราะว่าจับคู่จับคู่ให้เลยสามสิบคู่นี่จับเรียบร้อยไม่เปลี่ยนแปลงนะ
มันสิออกอยู่ในนี้เบิดปี
ครับ
อื
อืม
ม
ออกอยู่นี่เหมือนปี
สูตรนี้พ่อคิดค้นเองเหรอครับผม
ถือว่า ผมก็เอามาจากอันพี่ครับ
ครูบาอาจารย์อีกทีหนึ่ง
พี่ได้เขาเสียไปแล้ว
โอ้ ครับ
แต่ว่าผมมันขาดทุนซื้อ
อ๋อ พ่อไม่มีทุนซื้อ
ครับ
อืม
แล้วก็ก็ไม่ค่อยซื้อเลขเท่าไหร่ครับ
ครับผม มีแต่บอกคนอย่างเดียวใช่ไหมครับพ่อ
บอกก็ไม่ค่อยบอกครับ
โอ้เฮาโชคดีก็ยังว่าคันบ่มีในนี้อย่าสิไปซื้อแม่นบ่พ่อ
<laughs> เออ มีสามสิบหางนะพ่อเนาะ
แค่แค่บุมีไม่มีแค่ซื้อครับแค่บุมีอยู่ในนี่บ่ต้องซื้อครับ
อืม
แต่ว่ามีอาจารย์ดังบ่อาจารย์ที่ดังๆนั่นให้อาจารย์ล้อมให้โลดเลขสามสิบคู่นี่เอาเลขสองสองอันนี้สองตัวนี่
ไผมีสูตรแม่นเนาะ
ครับถือว่าโชคดีผมได้ฟังอันคลิปเพิ่นอันทั้งอื่นโอ้ยว่ะแบบมันยากว่ะ
อื
อืม
ม
ผมก็เคยฟัง
ครับผม
แต่ว่าของผมนี่โอ้ยหายาก
โอ้ย มักเหมือนกันครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่เข้านี้ผมว่าย้อนคืนหลังได้สิบงวดหรือปีก็ได้
ย้อนคืนหลังดูได้
ครับ
โอ
ว่าเล้ขชุดนี้มันเข้าไหมงวดที่ผ่านมามันเข้าไหมงวดก่อนมันที่ผ่านมาก็เข้าไหมนี่มันทุกงวดครับ
ครับ เอาพ่อพร้อมตัวเลขแล้วหรือยังครับพ่อ
โอ้ตอนตอนนี้ผมอยู่นาครับ
อ้าว <chuckles>
อืมบัดนี้ วิ่งตัวใดพ่องวดนี้
แต่ว่าเลขเลขวิ่งเนี่ยมันก็เทือเขาเทือบ่เขามันมีแปดหาครับ
งวดนี้แม่นบ่จ้า
ครับ มันมีแปดกับห้า
วิ่งแปดกับห้า
ธรรมดาเลขวิ่งเลขติดนี่มันมีสี่ตัว
อืม
วันนี้ลักลักหน่วยกับแปดห้าลักสิบกับแปดห้ามันมาตรงกันบ้านี้
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้สูตรพ่อน้อ พ่อจื่อได้แหน่บ่ค่ะ ตัวเด่นเด่นมัน
บ่มันมันอันนี้มันร่วมไปหมดนะ
ครับมีมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
แต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าเด่นตัวไหนแต่มันอยู่ในสามสิบตัวนี้
แต่พ่อสูตรพ่ออยู่บ้านบ่จ้า
ครับอยู่บ้านแต่ว่าตอนนี้อยู่หน้า
โอ
สูบน้ำใช้เขา
้
โอ้
พ่อโทร
ถ้ามีเวลามาตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็
ไม่อยาก
อ๋อสิสิโทรถามเอานี่แหม
ต้องโทรมา
อยาก
พ่อ
อยากได้งวดนี้ไหมพ่อมันไปไม่ทันไหมพ่อ
โอ้ยมันมันสิเห็นกันเนาะเทื่อหน้า
เห็นเดี๋ยวผมก็ไป
โอ้ไปนี่เอาอยากอยากให้ทันงวดนี้นะ
ใช่ครับพ่อ
จ้า แม่นจ้ามี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูก่อนครับอาจารย์
เออพ่อดูให้ผมหน่อย
รอ ครับครับครับ
จ้ะ เพราะว่าเลขสิออกมื้ออื่นน่ะแหมพ่อ
แมนพ่อมันจะไม่ทัน
ครับ
พ่อให้ เอฟ ซี ได้เก็งไว้ก่อน
ครับครับครับ
จ้า เพราะเลขสิออกมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อนี้คุณพ่อก็สิให้มาก่อน คัน เอฟ ซี อยากไปหาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
วัดไปหาก็ได้
อืม อยู่มุกดา
ดูนี้เตรียมแล้วนะ
เตรียมแล้วค่ะ
อ่าเอาเอาหลักศูนย์ก่อนศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งจ้ะ
ศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์สามจ้ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าจ้ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่งจ้ะ
สองสาม
สองสาม
สองห้า
สองห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สาม
สี่สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกห้า
หกห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สามห้า
สามห้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเก้า
สามเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อันนี้มันท้ายขี้ตัวนี้ถ้าเอาท้ายคู่อีกก็ศูนย์สอง
มีจักคู่ค่ะท้ายคู่
อาจดไปก่อนศูนย์สอง
ศูนย์สองจ้ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่จ้ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หกแปด
หกแปด
สองสี่
สองสี่
สองหก
สองหก
สองแปด
สองแปด
สี่หก
สี่หก
สี่แปด
สี่แปด
อ้าวมดมดทำนี่ครับแต่ว่ามันทายทายขี้กับทายคู่นะ
อืม
ถ้าถ้า
ชุดนี้เอาไปเคลือบไว้เลยชั่วลูกชั่วหลานเลย
ครับวันนี้ให้โอปอว่ามันออกตัวไหนให้โอปอล้อมให้ผม
ครับ
ล้อมให้ก็ล้อมให้ทั้งปีทั้งชาติล้อมล้อมไปเรื่อยๆ
โอ้
เออนี่นี่ตลอดชีพ
เมื่องวดที่แล้ว
ดอนอื่นบ่ต้องไปหาดอกดอนอื่นหาอยู่นี่แหละหมดแหละ
เมื่องวดที่แล้วสี่หกเนาะพ่อเนาะโอ้มันก็เข้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ เข้า
มันเข้าตัวหนึ่งบางทีมันเข้าบนเข้าล่างอย่างนี้เหรอพ่อ
ครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยบนล่างเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้มีสามสิบหาง
แต่ว่าให้โอปอนี่คำคำนวณว่าจะซื้อตัวเท่าไหร่เท่าไหร่จะได้กำไรเท่าไหร่ทั้งหมด
ครับ
กันไว้ก่อนนี่
โอ้
ถ้าถ้าถ้าว่าซื้อไปทุกตัวมันถูกมันขาดทุนเราก็ไม่ไม่ซื้อนะเราก็
เอาเป็นว่าเราเราเราชอบตัวไหนดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าชอบตัวไหนก็
ลงทุนเนาะ
ค่อยซื้อ
โอ้ครับผม
ถ้ามีเลขคนอื่นว่ามีตัวเด็ดๆก็เรามาเบิ่งกับของเรา
ครับ
ครับ
อืมก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออนี่แหละ
เป็นเป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคุณพ่อ
หายากครับ ครับผมก็ผมก็เคยโทรไปแต่ไม่รับนะ
โอ้สงสัยสงสัยทำงานอยู่มั้งพ่อก็เลยไม่ได้รับครับผม
ครับ
อืมยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเดี๋ยวผ่านไปทางนั้นเดี๋ยวลูกจะไปหาเด้อพ่อเด้อ
ก็เลย ครับครับ เอ่อ
ครับ ขอบคุณคุณพ่อครับผม
อยู่อยู่นิคมคำสร้อยนะ
ครับ เดี๋ยวผมเมมเบอร์ไว้ก่อน
ผ่านไปนิคมคำสร้อยว่าอยู่บ้านกกแดงตำบลกกแดง
ครับผม สูตรนี้คือยังไม่เคยให้ใครเลยใช่ไหมพ่อ
อะไรครับ
สูตรนี้ยังไม่เปิดเผยให้ใครมาก่อน
ไม่ให้ให้เขาไปเขาว่ามันหลายคนเขาก็ไม่สนใจก็ทิ้งไปเลย
เขาว่า เขาว่ามันหลายตัวใช่ไหมพ่อ
ครับเขาไม่สนใจเลยก็โอ้แล้วไปผมอยากหาคนที่ แน่ๆเนี่ย
อืม สำหรับคนที่ชอบนะพ่อเนาะ
จริงจัง ครับ
ครับผม ขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับผม
ให้
แนวครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อนิคมคำสร้อยนะครับผมคุณพ่อบอกว่าสูตรนี้ถูกมาทั้งปีทั้งชาติว่างั้นนะ <laughs> นะครับ คือเอาให้ลองเปรียบเทียบดูให้ลองย้อนหลังดูนะครับ เอฟ ซี ลองย้อนหลังดูนะครับพ่อบอกว่าย้อนหลังได้เป็นปีเลยนะครับ ชุดนี้คือไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าใครมีเลขดับเลขอะไรก็สามารถลองมาตัดดูได้เอาไปเปรียบเทียบนะครับ ชุดสูตรนี้เป็นสูตรเปรียบเทียบนะครับผม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ